พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง มา มาพี่น้อง ตำบักหุ่งเนี่ยพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่พี่น้อง ตีนไก่ย่าง ตีนไก่ เป็นถ้วยใหญ่ๆ พี่น้อง กินกับขนมจีนเด้อพี่น้อง เจ้า มา มาพี่น้องนี่นะคะ โอ้ย เฮ็ดคนเดียวกินคนเดียวเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดเองถ่ายเองก็จั่งซี้แหละพี่น้อง คลุกคลักคลุกคลักแหน่เด้อเจ้านะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ส้มตำปูปลาร้าเด้อพี่น้อง ตำปูปลาร้านะคะ ตำปูปลาร้านะคะ นี่นะพี่น้อง ตีนใหญ่ๆ นี่พี่น้อง ตีนใหญ่ๆ เนี่ย จัดไปพี่น้อง จัดไปพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หมู่เจ้า เบิ่งเบิ่ง มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากกินนี่ เราย่างในหม้อไร้น้ำมันนะเพื่อนๆ นี่เนาะ เห็นบ่ นี่นะคะ เหลืออีกเป็นจานนี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นเนื้อเด้พี่น้อง นี่นะคะ เนื้อเด้ เนื้อย่างนะพี่น้อง เป็นลูกชิ้นเนื้อนะคะ ย่างนะคะ พี่น้อง แซ่บ มาเด้อ เชิญแซ่บ เชิญแซ่บ